สวัสดีครับพบกับเราแล้วครับช่องพังลักกี้แฟมิลี่นะครับ อ่าตอนบ่ายวันนี้นะครับ ตอนบ่ายวันนี้นะครับเราพาน้องลักกี้นะครับ ออกจากป่าแล้วนะครับตอนนี้ครับผมพอจะพาน้องไปอาบน้ำนะครับ พาไปอาบน้ำเนาะ อ่าตอนนี้ก็เดินตามพ่อควานมาเลยนะครับ วันนี้รู้สึกว่าแดดร้อนนิดหน่อยนะครับ วันนี้เนาะ แม่สาวน้อยนะครับเนื้อตัวมอมแมมเลยนะครับ แดดวันนี้รู้สึกจะร้อนหน่อยนะครับ ร้อนหน่อยนะครับเนาะ ก็จะพาน้องไปอาบน้ำนะครับ ในสระน้ำนะครับ วันนี้ครับเนาะจะพาไปอาบน้ำในสระน้ำเลยนะครับ ลงเล่นน้ำวันนี้นะครับเนาะ ตอนบ่ายวันนี้นะครับ ไปไหนแล้วนู่นครับ มานี่ลักกี้มานี่แล้ว มาทางนี้ลูก อ้าว ยังหาของกินอยู่นะครับยังหาของกินอยู่นะครับเนาะ จะถึงสระน้ำง่ายไหมเนาะวันนี้ ปล่อยกินหญ้าก่อนนะครับปล่อยกินหญ้าก่อนนะครับ เนื้อตัวก็จะมอมแมมหน่อยนะครับวันนี้ครับผมเนาะ อร่อยใหญ่เลยนะครับนู่น แวะก่อนแวะก่อนนะครับก่อนไปอาบน้ำนะครับหาของกินก่อนเร็ว วันนี้มีแค่ล้อเดียวนะครับจะลงน้ำนะครับวันนี้นะครับจะเป็นยังไงเนาะจะหายอีกหรือเปล่านะครับ วันนี้ขอกินยาก่อนนะครับรู้สึกว่าจะหิวแล้วนะลักกี้นะครับเนาะ หาของกินตลอดข้างทางเลยนะครับ ตอนนี้ก็เดินเดินกินหญ้าไปด้วยแล้วนะครับตอนนี้ครับผมเนาะ มายอมเดินตามมาแล้วนะครับมาเร็วลูกเร็ว กี่มาเร็วเร็ว มา ไปอาบน้ำก่อนวันนี้นะครับหรือรู้สึกว่าเนื้อตัวมอมแมมมากๆเลยนะครับวันนี้ มามามา หากินต้นไม้ด้วยนะครับ มาเร็ว ไปไป มาเร็ว มา มาเยอะเยอะเยอะ มานี่เร็วมานี่เร็ว ไปแล้วครับนู่น จะไปอาบน้ำแล้ววันนี้นะครับเนาะ ไปเล่นน้ำสระนะครับไปเล่นน้ำสระนะครับ ไปแล้วนะครับนู่นนะครับเส้นทางไปอาบน้ำนะครับแอ่งน้ำนะครับวันนี้ครับเนาะ ไม่ได้อาบสายยางนะครับวันนี้อาบในแอ่งน้ำเลยนะครับ เดินไปเรื่อยนะครับนี่ก็เป็น เส้นทางลัดนะครับไป สระน้ำใหญ่นะครับสระน้ำใหญ่นะครับเนาะ มาเลยนะครับ ไปถึงสระน้ำใหญ่แล้วนะครับตอนนี้ครับผมเนาะ เดินไปนู่นแล้วนะครับตอนนี้ เนื้อตัวจะมาแมมนะครับ ไปนู่นแล้วนะครับนู่นนะครับจะถึงที่ลงสระน้ำแล้วนะครับ นี่ครับเป็นสระน้ำนะครับของลักกี้นะครับมาอาบน้ำนะครับเนาะ วันนี้พาพาพามาเล่นน้ำนะครับพามาเล่นน้ำครับ อากาศค่อนข้างร้อนหน่อยนะครับตอนกลางวันเนาะ เดินนำหน้าไปอาบน้ำก่อนนะครับตอนนี้ครับผมเนาะ มาเร็วลูกมาเร็วมามามา จะลงน้ำหรือเปล่านะครับ ดูเล่นแล้ว <laughs> จะกล้าลงนะครับหนาวหรือเปล่านะพี่ ดูดูดู ยังไม่ลงนะครับ ยังไม่ลงนะครับ จะลงไหมเนาะนี่ จะอาบไหมน้ำวันนี้จะอาบไหมหนาวหรือเปล่า ดูสิดมหาอะไรนะครับ เพื่อนนะครับ กลิ่นเพื่อนนะครับ ลงเล่นน้ำเนาะ อ้าวจะลงหรือเปล่าลูก ลงหรือเปล่าเนาะ ดูสิ หาอะไรเฮ้ยไปอาบน้ำก่อนลูกเร็ว อาบน้ำก่อนเร็ว เพิ่มไป ไป ดูดู เอา ยังไม่ลงนะครับ วางไว้นะครับ <laughs> กลัวหนาวหรือเปล่ากลัวหนาวหรือเปล่า ไปอาบน้ำก่อนเร็ว อาบน้ำก่อนเร็วเร็ว เร็วลงอาบน้ำเร็ว เอา นี่ เอา แจบนอนลง แจบลง เอา โอ้ อาบอย่างสบายเลยนะครับ ตอนนี้นะครับเนาะ อ่าดูนู่นนะครับ อาบอยู่นู่นเลยนะครับเมื่อกี้นะครับเนาะอ่าเล่นน้ำก่อนนะครับเล่นน้ำครับ หลังจากที่ไม่ได้เล่นน้ำหลายวันแล้วนะครับเนาะกลชีฟ้าแล้วนะครับกลชีฟ้าแล้วนะครับอ่าเล่นน้ำหน่อยนะครับ เล่นน้ำหน่อยครับอ่าพอหรือยังนะครับ พอแล้วก็ขึ้นมาได้แล้วนะครับ <laughs> ยังไม่พอดูดูยางรถยัง ห่างไว้เลยนะครับ อยู่ในมือเลยนะครับยางรถนะครับ ไม่หนีไม่หนีไปไหนนะครับอ่าตอนนี้ขออาบน้ำอย่างสบายใจก่อนนะครับลักกี้นะครับเนาะ วันนี้พ่อขวัญก็ได้พาน้องมาเล่นน้ำนะครับเล่นน้ำตอนอ่าบ่ายๆวันนี้นะครับเพราะว่าอากาศร้อนหน่อยนะครับอากาศร้อนนิดนึงนะครับแต่ตอนเช้าๆเนี่ยอากาศเย็นก็ไม่พาน้องมาลงเล่นนะครับอากาศเย็นนะครับ ก็คงจะไม่ลงนะครับ ถ้าตอนเช้าๆเนี่ยนะครับผมเนาะ <coughs> เดี๋ยวหายอีกแล้วยางรถ อ่ามุดเล่มุดน้ำเออ มุดน้ำหน่อยมุดน้ำหน่อย โอ้ยคนชี้ฟ้าแล้วนู่น โอ้ยขาขาเออ ขาเตะน้ำเล่นแล้ว อ่าพอแล้วนะครับ ยังไม่พอเอาอีก เล่นแรงเลยซะ โอ้โอ้ยโอ้ย โอ้ยดูท่าเล่นน้ำ กลชี้ฟ้าเลยนะครับ มามามาพอแล้วมาเร็ว มาแล้วนู่นนะครับ โอ้ยเล่นดินด้วยนะครับ <laughs> โคลนติดเต็มเลยนะครับผม โอเคนะครับ อาบน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ครับผมเนาะ อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดินขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าสำหรับคลิปวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด subscribe ให้น้องคิดด้วยนะครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับหนึ่งคอมเมนต์นะครับเป็นกำลังใจให้น้องคิดนะครับ ขอบคุณมากครับผม